ทำอะไรอ่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ทำอะไร
อ้าว
ฮะ
บอกนี่วันนี้มาทำอะไร
ถ่ายยังอ่ะ
ผ่านแล้วเหรอ
นี่รายการเกมพันหน้า
อืม
เอื้ออาทรครับ
เอื้ออาทรให้กับคนแก่นะคะ
ครับวันนี้จะมาปลดหนี้ ชีวิตของเขาลั่นทด
สรุปรายการที่อะไรกันแน่วะ
วันนี้จะมาทำอะไรเป็นความสามารถพิเศษครับ
จะมาอมขวด
อมขวดแล้วครับโอ้โหขวดนี่มันไม่ใช่เล็กๆเลยนะเนี่ย
ทำได้
ทำได้ล่ะ ลองฝาก่อนวอร์มก่อน วอร์มฟันอย่าให้มันไอ้นี่ฟัน เอ้ยคุณผู้ชมครับฝาอมได้ฮะ
เอ้ย บอกเลยว่าเมื่อกี้ยืด
ได้จริงๆอะไรฮะ
น้ำลาย
ต่อไปเป็น แคทขวด
แบบ advance มาอีกนิดนึง
3 4โอ้โอ้ ได้ถึงนี่เลย ต่อไปเราจะ
เอามือจิ้มดิเอามือจิ้ม
โอ้โทษนะ ต่อไปอันนี้จะดูว่าได้ไหม ลองผมนำลองหน่อย บอกเลยว่าไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ
มันต้องมีความสามารถพิเศษไม่งั้นทำไม่ได้
ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเลยความสามารถ
<laughs> เอาเลยเหรอ
ครับ
ไม่โดน
3 4โอ้ shit it's not good for me
เหมือนกับเหมือนงูอ่ะกำลังกินอะไรสักอย่าง
มันค่อยๆแบบอ้าเข้าไป
เออ
เหมือนงู
ก็วันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถไม่ผ่านจริงๆก็
ไม่ได้ปลดหนี้เหรอ
ไม่ได้มึงนี่ทุเรศไปไม่ออกรายการด้วย สวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
มีมารยาทหน่อยดิ เอาเมื่อกี้ปิดรายการ อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง